สวัสดีครับอยู่กับผมอะตอมนะครับ มาเราอยู่กันใน map Squid Game นะครับ อันนี้คือเกม A E I O U A E I O U โอ้โห ไปวิ่งเลย ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมที่จะต้องโดน โอ้โดน ทำไมอ่ะ ผมก็หยุดตามเวลา ไม่นะผมโดน มวยผมโดนนะ ที่ที่ที่คำนี้คอสไม่โดนเน็ตหรอก ไปไปเล่นเตียงรอ โค้ช มา เกม starting ไป เดี๋ยว shop มีอะไรบ้าง ไม่อะไม่ซื้ออะไม่มีตังค์ ไป เกมกำลังจะ starting ผ่านไปสามสองหนึ่ง ไม่คิดจะสตาร์ทเลย ไหนขอดูซิ ไม่มีใครแชท มีคนอยู่กี่คนอ่ะ โอ้หลายร้อยคนอยู่ เอ้ย หลายสิบคนอยู่ เอ้า มาแล้วโค้ช ไม่ใช่ผมที่จะโดน เดี๋ยวต้องรีบหยุดก่อนนะครับทุกคน ทำไมหน้าเด็กมันแบบหลอนมากเลยอะทุกคน หน้าเด็กหลอนมาก ทุกคนดูหน้า เย่ผมชนะ ผมเป็นหนึ่งในคนที่ชนะ เย่ อ๋อ เกม starting อ๋อ ผมก็เพิ่งสังเกตว่าเกม starting นี่มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ไป เราไป เย่ผมสามารถชนะได้แล้ว เดี๋ยวตอนก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นแบบ ไหนเผื่อทุกคนอยากไปลองเล่นนะครับ สนุกดีนะครับแบบนี้ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่น Squid Game ในนี้แล้วหาแมปจริงไม่เจอก็เล่นแบบนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ผมแต่ใกล้ผมมาก เยี่ยมไม่โดน ไม่ใช่ผม เกือบไปแล้ว ยังไงก็ยังไม่ใช่ผม ผมโดนไป ผมยังไม่โดน หรือโดนแล้วจำไม่ได้ เอาอะไร ทำไมหยุดอยู่หน้าเส้นทุกคน เย่ โอ้ ผมชนะอีกแล้วเหรอ คือมีคนชนะอยู่แค่คนเดียว คือเกมจะเริ่มใหม่หมดเลย <laughs> ว่างั้น <laughs> เออ เออ โอเค โอเค อ่าฮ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 ่า แล้วแต่ แล้วแต่ จะหัวเราะก็หัวเราะไป ไม่ว่า เพราะว่าชนะไง อะไรจะมาดันทำไม ก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย โอ้ มาแล้วครับ โอ้โห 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 น่ากลัวมาก เสียงปืน ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยได้ยิน แต่มันรัวมากเมื่อกี้ โอ้โห โดนไปกี่คนเนี่ย สองคน โอ้โห หน้าตาเด็กหลอนมาก จบเกมแล้วผมก็ชนะอีกแล้ว แล้วผมก็ได้ใส่ลุงมาแป๊บหนึ่ง คืองง อืม ไปรอ อีกยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก อ๋อลืมบอกเลย อ๋อไม่บอกอีกละ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปเกม starting เอายังไม่สตาร์ทอีก โอเค สตาร์ทละ เดี๋ยว มีคนอุ๊ฟตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกม โอ้ คนข้างหลังผมโดน ข้างๆนี่นะ ต้องใช้วิชานินจากระโดด โอ้ โดน ไม่น่าเลย อีกแป๊บเดียวแล้วเพื่อนผมก็อ้าว อีกแป๊บเดียวแล้วเกมก็กำลังจะจบเพราะว่า มีคนคนหนึ่งใกล้ถึงแล้วไป เนี่ย โอเคปะ โดนไปกี่ครั้งผมก็ไม่รู้ แต่ผมจำได้ว่าผมชนะอะ ช็อปไม่มีอะไรเลยเหรอ นอกจาก Robux ยังมีแต่ Robux ก็ขี้เกียจไม่อยากซื้อเพราะว่าไม่มีตังค์ ปะ โพสแชทปะ
무궁화 꽃이 피었습니다.
โอ้โหเมื่อกี้ใครเห็นบ้างครับ
무궁화 꽃이 피었습니다.
เดี๋ยวเขาไป ซื้อ วี ไอ พี มาเหรอ
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
ผมเข้าไปข้างในไม่ได้ โอเคแล้วผมก็เป็นหนึ่งในผู้ชนะอีกแล้วมั้ง ไป แบบนี้ก็เล่นง่ายอยู่พอสมควรครับเล่นง่ายกว่าแมปอื่นๆอ่าอ่า เล่นง่ายจริงๆ ป่ะ
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
ไม่ ไม่นะเพื่อน อืม ทำไมผมเข้าไม่ได้ โอเค มา งั้นวันนี้ผมก็ จะไปเล่นอีกสักแมปหนึ่งอีกแมปหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น เกมที่ผมเล่นไปล่าสุดนะครับ ที่เป็น Squid Game นะครับ มา Squid Game Red Light Green Light นะครับ หน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้ ไป แล้วเราก็จะไปเล่นอีกแมปหนึ่งกัน แมปที่ผมจะไปเล่นต่อไปก็คือ Squid Game Update โอเค งั้นไปดูกันเลย เนื่องจากอีกแมปหนึ่งนั้นเกิดปัญหาแป๊บนึงเสียงก่อน เนื่องจากอีกแมปหนึ่งนั้นเกิดปัญหาทำให้ ผมไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่ามันรอนานซะเหลือเกินและแหลกมากๆ ผมก็เลยจะจบแค่นี้แหละครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe นะครับ สวัสดีครับ ไปละ